เดี๋ยวเราจะพลิกด้านที่เป็นลอดช่องขึ้นมานะครับ จะทำให้เหมือนกับว่าหมูเด้งเนี่ยยืนอยู่บนหญ้าเลยนะครับ ตัววุ้นนุ่มเด้งกำลังดีครับ ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปด้วยครับ เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีผงวุ้นนะครับ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็กะทิครับ เราจะนำน้ำเปล่าเทใส่หม้อก่อนครับ ตามด้วยผงวุ้นนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เราก็จะแช่วุ้นในน้ำเปล่านะครับ ทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ เพื่อให้วุ้นอิ่มตัวนะครับ พอเราแช่ผงวุ้นจนครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาต้มวุ้นกันเลยครับ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มวุ้นครับ พอเราเปิดไฟแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวน้ำตาลจะละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับ ให้สังเกตดูที่ก้นหม้อเริ่มจะมีฟองขึ้นมา ถ้าเกิดมีฟองขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็นไฟเบาครับ แล้วเราก็จะต้มวุ้นให้สุกได้เลยนะครับ วิธีการสังเกตว่าวุ้นของเราสุกยังไงนะครับ ให้เรานำไม้พายมากดกวาดไปตรงก้นหม้อครับ ให้สังเกตตรงไม้พายนะครับ ถ้าเกิดไม่มีตุ่มๆก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกแล้วนะครับ พอวุ้นสุกแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อย่าหยุดมือนะครับ ถ้าเกิดหยุดมือเนี่ยตัววุ้นจะไหม้ได้ครับ เราจะต้มวุ้นไม่นานครับ เอาแค่พอเริ่มเดือดแค่นั้นพอนะครับ สังเกตตรงขอบหม้อนะครับ มันจะค่อยๆมีฟองขึ้นมานะครับ พอเราต้มมาสักพักเนี่ยตรงน้ำเริ่มเดือดประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วเราก็จะคนต่ออีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นการคลายความร้อนไปในตัวด้วยครับ พอเราได้ตัววุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตักแบ่งตัววุ้นกะทิของเราออกมาครับ แบ่งออกมาสองถ้วยอย่างนี้นะครับ ให้เรานำสีดำมาบีบใส่ครับ สำหรับสีดำนะครับ เราจะใช้ทำเป็นตานะครับ อีกอันนึงนะครับ เราจะใช้เป็นสีชมพูครับ สำหรับตัวสีชมพูเราจะทำเป็นแก้มนะครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นสีชมพูนะครับ พอเราได้สีดำกับสีชมพูเรียบร้อยแล้วต่อไปให้เรานำตัวแม่พิมพ์หมูเด้งมานะครับ ให้เราสังเกตดูด้วยนะครับ ว่าฝั่งไหนจะเป็นทางหัวฝั่งไหนจะเป็นทางท้ายนะครับ นี่อันนี้จะเป็นฝั่งทางหัวนะครับ ส่วนทางท้ายจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ข้างในจะมีรูปหางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
Okay.
เหยาะสีดำมานะครับ อย่างนี้นะครับ เหยาะลงให้เป็นตาอย่างนี้ครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ เราจะทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีแม่พิมพ์เยอะๆนะครับ เราก็หยอดลงไปได้เลยครับ เหยาะให้เป็นตาอย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาเหยาะแก้มกันนะครับ ซึ่งตรงแก้มนะครับ จะอยู่ใกล้ๆตาครับ จะเป็นบุ๋มๆตรงนี้นะครับ เราก็นำ dropper มาเหยาะให้เป็นแก้มนะครับ พักไว้ก่อนครับ รอให้เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ พอตัววุ้นเซ็ตตัวเราก็พลิกทำอีกด้านหนึ่งครับ ต่อไปเราจะมาทำสีของตัวหมูเด้งกันเลยครับ อันนี้จะเป็นผงวุ้นที่เราต้มไว้แล้วนะครับนำมาเทใส่ถ้วยครับ แล้วให้เรานำสีดำมาหยอดใส่ตัววุ้นกะทิครับ เราจะทำออกเป็นสีเทาๆนะครับ คนให้เข้ากันครับ เอาสีเทาประมาณนี้พอนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนอยากได้สีอื่นก็สามารถผสมสีอย่างอื่นแทนลงไปได้นะครับ อันนี้ตัววุ้นของเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตักตัววุ้นที่ผสมเป็นสีเทานะครับ มาเทใส่แม่พิมพ์ได้เลยครับ จะรอให้ตัววุ้นเซตตัวนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะให้เซตตัวไวๆนะครับ เราก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นได้เลยครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับนะครับ ว่าระหว่างที่เรากำลังรอวุ้นของเราเซตตัวอยู่แล้วจะเก็บวุ้นที่เหลือยังไง วิธีการก็คือให้เรานำกระทะมาใส่น้ำตั้งให้ร้อนเลย พอน้ำร้อนเสร็จปุ๊บเราก็จะปิดแก๊สครับ แล้วเราก็จะนำตัววุ้นที่เรายังใช้ไม่เสร็จมาวางไว้ในน้ำร้อนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดน้ำร้อนของเราเริ่มเย็นแล้ว เราก็สามารถเปิดเป็นไฟอ่อนนะครับ รอให้น้ำมันร้อนขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ พอวุ้นของเราเซ็ตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแกะวุ้นกันครับ ค่อยๆแงะออกนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตัววุ้นหมูเด้งมาแล้วนะครับ พอเราทำวุ้นหมูเด้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำวุ้นลอดช่องน้ำตาลกะทิกันเลยนะครับสำหรับส่วนผสมที่เห็นอยู่นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของวุ้นกะทิลอดช่องนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของวุ้นกะทิน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัววุ้นลอดช่องกะทิกันก่อนเลยครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เส้นลอดช่องครับ หัวกะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย ผงวุ้น เกลือป่น ต่อไปก็จะเป็นส่วนของวุ้นน้ำตาลมะพร้าวกันนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ หัวกะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว ผงวุ้น เกลือป่น ทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับ ให้เรานำตัวผงวุ้นมาแช่น้ำไว้ก่อนครับ แช่ให้วุ้นอิ่มตัวก่อนนะครับ เราจะแช่วุ้นในน้ำอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีครับ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถนำไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ พอเราแช่วุ้นจนครบ สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาต้มวุ้นกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้มวุ้นด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะคนวุ้นไปเรื่อยๆเลยครับ พอวุ้นของเราเริ่มเดือดแล้วทีนี้ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วทีนี้เราเปลี่ยนไฟให้เป็นไฟอ่อนเลยครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อประมาณสักสามนาทีครับ หลังจากที่เราเคี่ยวตัวน้ำวุ้นจนรู้สึกว่าตัวน้ำวุ้นของเราเริ่มจะเหนียวๆแล้วนะครับ ต่อไปให้เราใส่กะทิลงไปนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนกะทิของเราเริ่มเดือดพอนะครับ วิธีการสังเกตก็คือตรงขอบด้านข้างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตัวขอบๆเนี่ยเริ่มมีฟองเดือดๆขึ้นมานะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ให้เราปิดไฟได้เลยครับ เราก็จะคนคลายความร้อนนิดนึงนะครับ พอเราคลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะนำไปเทใส่ถาดได้เลยครับ และก็ให้เรานำตัวลอดช่องนะครับ มาเทใส่ถาดครับ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะครับ พอเราเกลี่ยลอดช่องจนทั่วถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะพักไว้ให้ตัวลอดช่องตรงนี้นะครับ เซตตัวครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับแข็งนะครับ ระหว่างที่เรากำลังรอให้วุ้นลอดช่องเซตตัวนะครับ เราก็จะมาทำวุ้นน้ำตาลมะพร้าวกันเลยนะครับ เราก็จะนำวุ้นที่แช่น้ำนะครับ มาเทใส่หม้อครับ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เราก็จะต้มวุ้นไปก่อนครับ พอวุ้นเริ่มเดือดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับตามด้วยเกลือครับเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวน้ำตาลมะพร้าวจะละลายครับ พอน้ำตาลมะพร้าวละลายเรียบร้อยแล้วทีนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟเบาครับแล้วก็ใส่กะทิที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าตัววุ้นน้ำตาลมะพร้าวของเราจะเดือดนะครับ พอเราต้มวุ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตรงขอบๆตรงนี้ครับเริ่มจะมีฟองขึ้นมาทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็คนคลายความร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นน้ำตาลมะพร้าวตัวนี้ไปเทไว้บนวุ้นลอดช่องของเราครับตอนนี้วุ้นลอดช่องของเราเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะครับนี่ครับ เด้งๆดึงๆนะครับเอามือกดลงไปไม่ติดนิ้วขึ้นมานะครับต่อไปเราจะนำช้อนมาคันหนึ่งนะครับค่อยๆเทตัววุ้นน้ำตาลมะพร้าวเทลงไปครับ ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ อย่าเทเป็นจุดเดียวนะครับถ้าเกิดเทเป็นจุดเดียวเดี๋ยวตัววุ้นลอดช่องของเราจะละลายได้ครับ ไล่เทอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ พอเราเทวุ้นน้ำตาลมะพร้าวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะรอให้เซตตัวครับ พอวุ้นเซตตัวแล้วนะครับเราก็จะตัดวุ้นกันเลยครับโดยที่เราจะตัดวุ้นเป็นขนาดสามนิ้วกันนะครับ แล้วเราก็จะจัดหมูเด้งมาตกแต่งบนด้านหน้าของวุ้นได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวุ้นหมูเด้งลอดช่องน้ำตาลมะพร้าวของเราครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่กล่องกันเลยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าด้านล่างเนี่ยจะมีลอดช่องอยู่นะครับเหมือนว่าหมูเด้งเนี่ยยืนอยู่บนหญ้าเลยครับ อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวเราจะพลิกด้านที่เป็นลอดช่องขึ้นมานะครับจะทำให้เหมือนกับว่าหมูเด้งเนี่ยยืนอยู่บนหญ้าเลยนะครับ แล้วก็เอาหมูเด้งตามมานะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราวางฝั่งด้านหญ้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นไปอีกแบบหนึ่งครับ ทีนี้เรามาชิมกันเลยนะครับเริ่มจากตัวลอดช่อง หอม อืมหอมมากเลยครับหม่ำนะ อืม ตัววุ้นนุ่มเด้งกำลังดีครับไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปด้วยครับทีนี้เรามาลองหมูเด้งกันนี่ อือหือ ละลายในปากเลย รับรองได้เลยครับว่าถ้าเกิดไปทำขายเนี่ยต้องถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนครับ และในเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีเปิดสอนคลาสวุ้นแฟนซีด้วยนะครับถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนสนใจทักไปหาที่ข้อความแฟนเพจได้เลยนะครับจะมีทีมแอดมินคอยแนะนำให้ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ